Hello everyone <laughs> สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาสร้างทะเลในสตูดิโอของพวกเราพูดถึงทะเลแล้วเนี่ยเราก็ต้องจินตนาการเป็นท้องทะเลสีฟ้าครามสวยๆมี surfboard แล้วก็มีร่มแล้วก็ที่นอนอาบแดดนะครับทุกคนแล้วก็หาดทรายต้นไม้หรือว่าน้ำผลไม้เย็นๆนะแล้วก็มีการหาวัตถุดิบจากธรรมชาติโอ้แล้วก็แบบอย่าลืมชุดสำหรับไปเที่ยวด้วยนะครับเพื่อนๆเราวาดฝันกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องเอาไอ้ซุ้มเห็ดเนี่ยไปตกแต่งในสตูดิโอเราด้วยนะครับผมเป็นเหมือนแบบว่าที่หลบแดดนะครับทุกคน อะอะไร อยากไปเที่ยวด้วยเหรอเมื่อวานใครทำต้นไม้ล้มบ้านต้นไม้พังหมดเลยนะ เมื่อคืนเกิดพายุนะครับผมที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะพังเลยฮะคือล่างมันออกมาแบบนี้เลยนะวูมตุ้มเดี๋ยวต้องมาเคลียร์นะครับทุกคน อันตรายเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมต้นมะพร้าวกันก่อนเลยนะครับทุกคนยกขึ้นไหมพี่กรณ์
ได้
มา โอ้โห เราจะสร้างโคนมะพร้าวขึ้นมาหลังจากนั้นเราก็ต้องมีใบมะพร้าวด้วย แล้วเราก็จะต้องต่อโคนเนี่ยให้ยาวขึ้นสูงๆก็จะได้ต้นมะพร้าวแบบนี้เอออ่าเรามีต้นมะพร้าวเรียบร้อยแต่ว่าต้นมะพร้าวอย่างเดียวอาจจะไม่เจ๋งพอเราจะต้องมีเกาะกลางน้ำน้ำเป็นใสๆด้วยหรือเปล่าครับเพื่อนๆปิ้ว เรามีซุ้มเห็ดเรียบร้อยสวยงามมากๆโอ้โห เรามีฉากทะเลอะไรเรียบร้อยเยอะแยะมากมายนะครับมีป้ายนี่เป็นร้านสำหรับน้องฟองเก้าอี้นะครับร่มนะฮะแล้วก็มีฉากทะเลสวยๆให้เหมือนแบบว่าชายหาดนะครับทุกคนนะแล้วก็มี
เออ
เอาไว้เล่นได้มีต้นมะพร้าวทุกอย่างมีตกแต่งนะครับผมเหมือนว่าเราขาดอะไรไปอย่างหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับน้ำทะเลไม่พอมันควรจะมีหาดทรายสีขาวด้วยเออ
เออ
สามสองหนึ่ง
เฮ้ย
บัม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 ตอนนี้เรามีทรายขาวแล้วเรียบร้อยนะครับผมเพียบเลยที่จะไปลงทะเลส่วนตัวในสตูดิโอเรานะครับเพื่อนๆครับโอ้ย โอ้ยมันก็สบายเกินพ่อหนุ่มคนนั้นนั่นน่ะ เฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้ว
อู้เฉย ใส่แว่นได้
อ้าวนี่คือทรายของเราเฮ้ย
เฮ้ย
ที่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก้อนโต
เฮ้ยเป็นไงโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย
โอ้โหปังปูกูไม่ได้ไปเที่ยวทะเลจริงๆลูกเราแค่สร้างทะเลเฉยๆลูก
กระปู อยากไป
เนี่ยปะเดี๋ยวเราลงทรายกันเลยครับ
โคตรเยอะ
โอ้ยหัวหัว
เพื่อนๆปึ๊บสามสองหนึ่ง
หัวแตก
โอ้
เฮ้ยโคตรโหด
ว้าวมันหนักมาก
งา
เย้
โอ้โหคุณ
โอ้ยฝุ่นฟุ้งแล้ว
เอาไปนะ โอ้
สวยที่หายเลย
สวย
มันเชื่อน่ารักเหรอ
จะจะไปยัง
นี่
หาดทรายขาวของแท้
เอาไฟขาวของแท้เลยเหรอ
โอ้โห
โอ้มีรถด้วยเหรอ เหนื่อยไหมครับทุกคน
เหนื่อย
นะฮะ
ผมว่าเหนื่อยกับความสวยงามนี้ก็คุ้มครับผม
เหนื่อย เหนื่อยยกซ้ายเนี่ยโอ้โหโคตรหนักเลย
เพิ่มพลังกันก่อนนะครับโดยการที่เราจะทำอาหารช่วยกันหาอาหารที่ไหนได้ไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้น
เฮ้ย เออ
ในทะเล
เนี่ย
เราอยู่ทะเลไงใช่
เรา ใช่เราจะต้องไปหาวัตถุดิบในทะเลมากินกันนะครับทุกคนเราต้องลงไปในน้ำนะฮะเพื่อหาเนื้อมากินแล้วก็เราจะมีนี่เลยบะหมี่นิชชินรสกุ้งมังกรผัดกะปิพริกแห้งนะครับผมแล้วก็มีเครื่องเคียงมาปรุงแต่งด้วยนะครับนี่หน้าซองเนี่ยมีกุ้งมังกรเพราะฉะนั้นเนี่ย
โห เฮ้ย โอ้โห
ตัวใหญ่มาก
เราต้องดำน้ำลึกนะความลึกประมาณ สิบถึงสิบห้าเมตรเพื่อ
โอ้โหแล้วทะ ทะเลของเราอ่ะมีเหรอกุ้งมังกรอ่ะ
มีวัตถุดิบให้พี่ก๊อตแล้วก็บอสเนี่ยไปตามหาแน่นอน
โอ้ สุดยอดแสบตาจับพริก
ไปงั้นเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเพิ่ง
จับพริกมาจับตา
เราไปหาวัตถุดิบกันก่อนครับเพื่อนๆไป
ใช่
ไปลุย
เราจะมีอุปกรณ์ให้สามอย่างให้เลือกเอาเลือกแล้วเหรอ
โอ้โหโอ้เรื่องของใหญ่
มีตะกร้ามีหม้อแล้วก็ถาดนะครับเอาได้ว่าเอานั้นเหรอ
ก็ได้ เอาถ่าน
ทำไมของพี่ได้โหลสุดเลยวะ
เฮ้ยอาจจะเก็บได้เยอะสุดไงเออ
โอ้โหน้ำทะเลของเรานะครับผมก็จะมีนี่วัตถุดิบ
โอ้โห เยอะมาก
จะมีกุ้งมังกรหอยเชลล์กุ้งลายเสือปูม้านะครับทุกคน
จริงด้วย
เออโอเคมาเดี๋ยวเราจะมีเวลากันให้แค่สิบวินาทีในการลงไปเก็บ
โอ้
โอ้ให้เยอะจัง
แค่สิบวินาทีพอได้กี่ตัวได้กินแค่นั้นโอเคไหมอ่ะจับจองมองกันก่อน
เฮ้ย โอ้ วอร์มเลย
ตอนนี้เนี่ยมันจะมืดแล้วพายุจะเข้า
โห
เราต้องรีบลงไปหาวัตถุดิบ
โดนน้ำทะเลซัดเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดเกินสิบนาทีเราอาจจะเสียชีวิตมา สาม
สอง
สองไป สิบ เก้า แปด สิบ แปด เจ็ดเจ็ด หก ห้า สี่ตัวอะไรวะเนี่ยหอยหอยอยู่ในสาม สองหนึ่งศูนย์ นี่แล้วนี่นี่ออกไปแล้วพายุมาแล้ว
เดี๋ยว ไปทางไหน
เฮ้ยออกมาแล้วพายุมาแล้วฉลามมาขี้โกง
เอ้าผมตั้งใจ เอาอีกตัวหนึ่งผมดันได้ตัวที่สองตัว
กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
อ่า อ่ พายุเข้าเลย
อ้าวพายุเข้าคนบอกแล้วว่าพายุเข้าผมเนี่ยได้กุ้งมังกรยักษ์มาเว้ยเออ
โอ้โห
โอ้ยตัวใหญ่มาก
ตัวอย่างใหญ่
เอ้ยผมเป็นคนวางผมก็ต้องรู้มันอยู่ตรงไหน แล้วก็มีหอยเชลล์มาสองตัวอู้แต่ว่าได้น้อยนะสิบวิได้น้อยมากเลยหาหอยเชลล์ไม่เจออ๋อพี่ก๊อตได้ปูม้ามาหนึ่งตัว
ลงไปก็กวาดไปเลย
โอ้โห
พี่ก๊อตได้กุ้งมังกรอันนี้กุ้งลายเสือนะครับตัวใหญ่มาสองตัวโอ้
โอ้โหตัวอย่างใหญ่อ่ะ
สุดยอดไหมสุด
โห
ราชากุ้ง
ยอด
ประเด็นคือไม่ไม่เอาฝามา เอาแต่เนื้อหอยเชลล์ใหญ่ๆมา บอสมีกุ้งมังกรสองตัวนะครับเอาคุมไว้ก่อนมันมองหาแต่กุ้งมังกรเลย
ใช่ ผมโกยมาไม่รู้อ่ะ
พี่ก๊อตมันเอา
คว้านเนื้อไปหมดแล้ว
เอาแต่เปลือกหอยมามันไม่เอาเนื้อมาแต่พี่ก๊อตเอาเอาเนื้อมา
อ่ะให้ ให้อันหนึ่ง
เอาใจดีว่ะ
เอ๊ะ
ตุ่มตะตุ่มตุ่มตะตุ่มตะตุ่มตุ่มอ่ะอันนี้ก็จะเป็นที่แบบเอาไว้ย่างกุ้งมังกรของเรากันนะครับผมไว้มุมนี้สวยนิชินเป็นบะหมี่กึ่งเจ้าแรกเลยนะครับที่เอาวัตถุดิบแบบท้องถิ่นอย่างกะปิมาใส่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับเป็นรสชาติที่ไม่ไม่เคยมีในตลาดมาก่อนนะครับ
ใช่โอ้โห เฮ้ย
ยังไม่เคยกินมาก่อนเลยนี่
มา มาเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดนะในระหว่างนี้ก็จะก่อไฟกัน
ใช่ท็อต
อ่ามาครับผมวู
นี่ โอ้โห
้
ไฟร้อนแรง
มันร้อนแรงนี้
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อุ้ยเย้ยร้อนโอ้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 
โอ้โอ้โอ้มันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อน
โอ้โอ้ควันมาแล้วควันมาแล้ว
โอ้โห
ว้าวไปตัวใหญ่ๆก่อนเลยกุ้งมังกรมาก่อนก็ได้บอส
พี่เราลงไปเลยเหรอ ได้โอเคมันสุกยากอะเนาะโอ
สวย้ โอ้ปูไว้ตรงนี้แล้วกัน
พอไหมเนี่ย
น่าจะได้อยู่อ่ะนี่
โอ้กุ้งตัวใหญ่เท่ามือผมเลยอะ
กุ้งลายเสือ นี่ดูเส้นครับทุกคนน่ากินมากคุณภาพเส้นดูเป็นแบบว่าสไตล์เกาหลีเลยนะครับมันจะแบบเหนียวนุ่มแต่ว่าดูสังเกตดูขนาดจะเล็กกว่านะครับอ่า
หนึบหนึบ
วู้
เออเทออกให้หมดเลยมันจะได้เป็นมาม่าแห้งเข้มข้น
กลิ่นผัดกะปินะครับผมผสมผสานกับกลิ่นกุ้งมังกร
หอมเข้มข้นเผ็ดจัดจ้านในแบบไทยๆเตรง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 เฮ้ย
เอออันนี้แหละใส่เต็งเต็ง เต็งเต็ง เฮ้ย มันอือหือโอ้โห ดีดีคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะครับผมแบบสไตล์แบบไทยๆเลยนะทุกคนนะอืมกลิ่นหอมมาก
อืมกลิ่นโคตรดี
อ่า
เนี่ยบอกเลย
ว้าวเขาบอกว่ามีเดียมแรอร่อยนะกุ้งมังกรอ่ะ
กุ้งเลยนะ
นี่แหละเนี่ยเอาตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
อ่าเอาเลย
โอ้โห
โห
ตัวเท่
สีแบบ
เฮ้ยตัวนี้ทนทานมากครับเพื่อนๆกุ้งมังกรยักษ์เรา
แต่พอสีส้มทั้งตัวมันสวยมากอ่ะ กระดองอย่างหนา
หนานะหนานะ เนื้อขาวๆโอ้โห
โอ้ยสีสวยมาก
ชิวอะชัว ครับผมเดี๋ยวเรามาตักบะหมี่ของเรากินกันนะฮะริมหาดทรายขาวนะครับผม นี่ แงบโอเค อ่ะพี่ก๊อตตักเลยอ่ะแล้วก็ของผมครับผมเดี๋ยวผมจะปรุงรสหน่อยนะฮะทุกคนนะนิดนึงนะครับผมให้หอมใบมะกรูดนิดนึง นี่สวยงามมากนะครับผมแล้วก็พริกนิดหน่อย โรยพริกนิดนึงนะครับนี่หอยเชลล์สองของพี่
ได้เลย
นี่นี่หอยเชลล์กุ้งมังกรของผม
โอ้โห โอ้โหเอาตัวใหญ่สุดด้วย
เอาของผม
ใช้ถาดมั้งอันเนี้ยต้องใช้ถาดแล้วแหละ
ดู ดูดิ
ใหญ่มาก
ก็น่ากินน่ะแต่กุ้งมังกรมันใหญ่เกินไปว่ะอันนี้อูให้พี่ก๊อต
โอ้โห
แลกกันแลกกันพี่ก๊อต
รู้สึกเกรงใจอยู่ไหมไม่รู้
โอ้ย ไม่ต้องเกรงใจหรอ
เอ้ย
เกรงใจโอ้
กรู้หรอกว่าอยาก
ได้อ่ะ
เอาตัวนี้แทน
นี่โอ้โห สวยงาม
นี่เรียบร้อยครับเพื่อนๆอ่ะแยกย้ายกันกินหน่อยนิดนึงนี่ครับผมตรงนี้เราก็จะมีที่พักผ่อนมีใบไม้นะครับผม
ขอที่คีบหน่อย
มุมชิลสบาย
เพื่อนๆโอ้ย บรรยากาศ
ชิวๆที่ริมหาดเขาบอกเลย
โอ้ผักไหม
อืมอืมมีผักด้วย
นี่ดูของก๊อตดิ
ว้าย
โอ้โห
อลังการไหมล่ะ
ของพี่ก๊อตแม่อลังการมากนะปูครับเพื่อนๆกินด้วยกันแบบนี้คืออร่อยมากนะครับผักเนี่ยกินเป็นแก้มแบบว่ากรอบๆโควิดอย่างนี้นะทุกคนเราก็แบบรักษาสุขภาพนะครับทุกคนนะอืม อื
อืม
ม
เข้มข้นอ่ะ
เนอะ
ใช่เหรอ
มันจัดจ้านมาก อืมหอยเชลล์กับกินผัด
อืม
รสกะปิเข้ากันหรือเปล่าอืม อืม
ผมได้ยินเสียงคลื่นทุกคน
ได้ยินเสียงคลื่นเลยเหรอ
เฮ้ย
ใช่
ขึ้นอะไร
คลื่นทะเลฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยเฮ้ย
อ๋อ
แต่วันนี้ทะเลแบบว่านิ่งสงบมากเลยนะ
ใช่โอ้โห
เออมันไม่ขยับเลยอ่ะ
ยัง
ลมก็
ครั้ง
ไม่มี
ไม่มี
ครั้งหน้าเราต้องเอาจอแบบ สาม ดี มาให้มันขยับเป็นคลื่นให้มันแบบเป็นภาพมอนิเตอร์โอ้โหก็เท่ขาวๆเยิ้มๆโอ้โห
ใช่
ไหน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  นี่ กุ้งมังกรครับผมกับนิชชินรสกุ้งมังกรผัดกะปิพริกแห้งเข้าไปอีกครับผม นี่ฮะแล้วก็มีนี่ด้วย ผักสดๆครับผมเย้ เฮ้ยมันดีจังวะ
เต็มคำ
อืม อืม มันมาก
เก็บปูไม่เป็น เอามาแต่งสวย
ไม่ได้เหรอ
ของบอส
ของผมมาแล้วมีกุ้งมังกรเดี๋ยวจะเอากุ้งลายเสือมาแต่มันเต็มแล้ว
เฮ้ย อืม
มา
แต่ความพยายามในการสร้างทะเลในสตูดิโอของเราจน
<laughs> เดิน
ใครที่แบบอยากจะลองชิม นะครับผมกับบะหมี่นิชชินรสกุ้งมังกรผัดกะปิพริกแห้งนะครับผมก็ไปลองหากินได้ได้สัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพด้วยนะครับทุกคนอันนี้อร่อยมากเราจะทำการโทรหาพี่เมย์หน่อยดีกว่านะถามว่าพี่เมย์ทำอะไรอยู่ดีกว่านะครับผมรับดิ
ไปลองลอง สุสานนี่มี ใช่ <laughs> ทำอะไรอยู่เนี่ย
รับดิรับดิ
โอ้เขาไม่ได้มาอยู่ชายหาดของเราอะนะสงสารจังเลย
เอา ไม่รับอ่ะเกินเอาแล้วแต่
<laughs> แล้วแต่
โอ้ว่าจะอวดอ่ะเอาแก๊งหมีมาแล้วแก๊งหมี
มาแล้ว
แก๊งหมีปูค่ะ
โอ้ ฟองบินมาเลย
อ่าน้องเจียวพาน้องหมีมาแล้วเนาะมาเที่ยวทะเลเหรอลูกอ่ะอยู่ดีๆมาเที่ยวทะเลเยอะไม่รู้เลยอ่ะอย่า
อยู่ทะเลเฉยเลย
ที่ทะเลครับผม
อืม
อ่ะน้องฟองอ่ะน้องฟองเดี๋ยวน้องฟองมารอแป๊บนึงนะครับ เจียวส่งตรงเดลิเวอรี่ เอ้า อยู่ที่ทะเลได้ยังไงอ่ะ
ฮะ
อยู่ดีๆน้องฟองมาทะเลได้ยังไงอ่ะ
น้องฟองบินมา
เรา
ฟองช่วยไหมคะทุกคน ฟองช่วยไหมฟองเป็นอิชาบาค่ะ อ่ะเดี๋ยวไม่มีอะไรมาเล่นกับป๊าป๊ายัดกงกงกงอ่ะกงกงกงทำไมหนูไปนั่งสวยคนเดียวไม่มาเล่นกับคนอื่นเยอะ ไฮโซเขาไม่เล่นกันหรอกเขาจะนั่งไง งั้น น้องเจลไปเอาน้ำผลไม้มาให้ซอฟฟันๆหน่อย
โอ้โห
โอ้ซอฟฟันๆครับ
อ่ะน้องติ๊บ
อันนี้อันนี้อันนี้
เอาติ๊บไป
เอาซอฟฟันๆขา นี่ค่ะลูกอ่ะ
โอ้โห
ผลไม้นะลูกอ้าว
โอ้โห
ซอ อ๋อเขาทำไม่อร่อยเหรอมันนี่เลยอีนี่นี่ ซอเขาไม่พอใจแล้วนะอีนี่นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะเอาเก็บไปเลยเอาเก็บไปกินเองเลยเอาไปกินในครัวเลยไป
เหมือนพี่แก๊สเลยอะ
อาจารย์ชอบเที่ยวมันผิดหรือไร
เฮ้ย
ฉันยังไง
เสียงดนตรี
น้องฟองขาป๊าป๊าไม่ได้แกล้งหนูนะ ก็พี่เมย์ไม่อยู่เองอ่ะ อะไรนะ อ๋อพี่เมย์บอกว่าอยากแกล้งฟองตอนพี่เมย์ไม่อยู่เหรอ
ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเนาะ
อ่ะน้องฟองนอนนอนนอนก่อนค่ะนอนก่อนฟองนอนนะนอนกระพุงไว้กระพุงไว้เออค่อยๆค่อยเออนอนนะ
ฟางค่ะ
ฟอง
ฟางฟางจะสองยอง
ฟองไม่เป็นไรลูก ตา ไม่ไม่ไม่เลียลูกไม่เลีย
อ่าน้องฟางไม่เลีย
ไม่เลียไม่เลียหรอกยอตะตองยอตอนนอนแล้วเป็นน้องฟองโปะไว้โปะไว้ นวดหัวไว้นวดหัวให้มันเคิม
เย
ตอง้ยอนตาตองยอน
ทำไมน่ารักจัง
น้องฟองมาเที่ยวทะเล อัปเดตแบบไฮโซอ่ะลูก ป๊าป๊าอยากให้หนูเป็นหมาไฮโซไงคะ
ต้องทาครีมกันแดดนะครับเนี่ย
ฮะต้องทาครีมกันแดดปะวะ
ไม่ต้องแล้ว
ทาคนขนาดนี้เราเลิกเล่นทะเลกันไหมพอแล้วเนาะ
ได้ให้น้องฟองนอนอาบแดดไป
อ่ะทุกคนไปไปออกไปเลยปะ
ได้เลย
น้องฟองป๊าป๊าไปแล้วนะลูก
กลับแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ยไม่เก่งจังวะ
โอ้โคตรโหด รถโคตรโหด
โอเคนี่ก็คือบรรยากาศทะเลในสตูดิโอของพวกเรานะครับผมแล้วเราก็กินบะหมี่นิชชินนะครับผมรสกุ้งมังกรผัดกะปิพริกแห้งนะครับใครที่อยากลองกินอร่อยมากเข้มข้นแบบไทยๆมากนะครับทุกคนร้อนแล้วว่ะกินอิ่มแล้วว่ะไปไหนต่อดีวะ
เข้มข้นอ่ะ เฮ้ย
เล่นน้ำต่อเลยครับ
เล่นน้ำต่อดิ
ไปเล่นน้ำต่อเลยเหรอ
ใช่
ได้
งั้นก็ไป
ไปเลย
ลุยเลย
พายุเล่นน้ำ
โอ้ ย ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย